Two one two three. เก่งมากค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เก่งมากๆค่ะ นั่งรอค่ะ นั่งรอ นับนะคะ one two three. เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องลอยได้แล้วค่ะพี่ๆทุกคน ดูสิคะน้อง Meesuk ลอยได้ ชอบลอยอ่ะดู ชอบลอยอ่ะดู ชอบลอยไหม อ้าวลอยได้แล้ว